สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอดีไซน์อีกแล้วนะคะ วันนี้หมอจะมาแนะนำสมุนไพรสูตรตำรับบ้านคุณสุข ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ สำหรับตัวแรกนะคะ จะเป็นสมุนไพรแคปซูลนะคะ ตัวนี้จะเป็นสมุนไพรสำหรับเสริมภูมิคุ้มกัน และต้านเชื้อไวรัสได้ค่ะ เราประกอบด้วยตัวยาหลายตัวนะคะ อาทิเช่น ฟ้าทะลายโจร กระชาย ขิง บอระเพ็ด และคาวตองค่ะ และยังมีสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายในตำรับนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้ว หรือผู้ที่ต้องการเสริมภูมิร่างกายให้กับตัวเองนะคะ การทานก็จะแตกต่างกันไปค่ะ โดยผู้ที่ต้องการบำรุงร่างกายตัวเอง ใช้เพียงแค่ 1 ชุด ทานวันละ 2 เม็ด ต่อเนื่องกัน 7 วันค่ะ และสำหรับผู้ที่ได้รับเชื้อแล้ว จะใช้ทั้งหมดวันละ 6 เม็ดนะคะ แบ่งทานเป็นมื้อละ 3 เม็ด 2 เวลาก่อนอาหารเช้าเย็นค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชุดสมุนไพรเสริมภูมินะคะ โดยในชุดสมุนไพรจะประกอบด้วยสมุนไพร 2 ตัว ซึ่ง 1 คือสเปรย์ สเปรย์เนี่ยเราจะใช้พ่นไปในลำคอนะคะ ใช้สำหรับคนที่มีอาการไอ เจ็บคอ ระคายคอ หรือมีเสมหะในลำคอ ซึ่งสเปรย์ตัวนี้จะช่วยรักษาอาการดังกล่าวข้างต้นนะคะ และจะช่วยให้ชุ่มคอมากขึ้นนั่นเองค่ะ และตัวนี้จะใช้สำหรับล้างโพรงจมูกนะคะ ซึ่งจะช่วยทำความสะอาดโพรงจมูก ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ได้รับเข้าไปนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ได้รับเชื้อแล้ว หรือว่าผู้ที่ต้องการที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง หรือใครที่ไปเจอกลุ่มเสี่ยงมา หมอแนะนำสมุนไพรสูตรตำรับ 2 ตัวนี้นะคะ ไปใช้ดูแลร่างกายของคุณค่ะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ EP หน้านะคะ คอยติดตามนะคะว่าหมอจะมาอัปเดตสถานการณ์อะไร หรือให้ข้อมูลความรู้เรื่องอะไรค่ะ บ้านคุณสุขห่วงใยใส่ใจดูแลสุขภาพคุณค่ะ